ตอนที่ สี่สิบเก้า Master Chef ผมตัวหอมมากคุณนั่นแหละที่ตัวเหม็น ปิงว่านหยิกใบหน้าของฟางเย่อย่างสนุกสนาน สามีตัวเหม็น เมื่อพิจารณาถึงการตั้งครรภ์ของปิงว่านทั้งคู่มักจะสนิทสนมกันในช่วงสุดสัปดาห์เท่านั้น ในเย็นวันเสาร์ปิงว่านล้อเลียนฟางเย่อย่างสนุกสนานทำให้พวกเขานอนช้ากว่าปกติเล็กน้อย ขณะที่ปิงว่านกำลังจะผล็อยหลับไปในอ้อมกอดของฟางเย่เสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นรบกวนความสงบสุขของพวกเขา ปิงว่านขยี้ตาเปิดโคมไฟข้างเตียงแล้วพึมพำว่าเวลานี้ใครกันล่ะที่รักคุณช่วยส่งโทรศัพท์ของผมให้ผมหน่อยได้ไหม โทรศัพท์อยู่ที่โต๊ะข้างเตียงของฟางเย่เมื่อมองดูหมายเลขผู้โทรเขาจึงพูดว่านี่เกิงเล่ย ทันทีที่เขาตอบเสียงตื่นเต้นก็ดังขึ้นว่าปิงว่านคุณเคยเห็น The Chef is Here ไหมมันตลกมากพวกเขาเลือกคอนเซปต์ที่ใช่สำหรับการแสดงได้จริงๆมันยอดเยี่ยมมาก มันออกอากาศแล้วเหรอปิงว่านลูบหน้าผากของเขาโดยสงสัยว่าเขาจำวันที่ออกอากาศไม่ถูกต้องหรือไม่อาทิตย์หน้ามีกำหนดไม่ใช่เหรออะ โอ้ฉันลืมบอกคุณสถานีโทรทัศน์ปรับตารางและออกอากาศเร็วขึ้นหนึ่งสัปดาห์ เกิงเล่ยอธิบายพร้อมทำท่าขอโทษช่วงนี้ฉันถูกน้ำท่วมและลืมแจ้งคุณไปโดยสิ้นเชิง แต่มันก็คุ้มค่าที่จะรีบเร่งรายการเรื่องนี้เฮฮาจริงๆเกิงเล่ยกล่าวต่ออย่างกระตือรือร้นว่าจบในทีวีแล้วแต่สามารถรับชมได้ในแอป Lemon Video เนื่องจากพวกเขาซื้อลิขสิทธิ์ไปไปดูเลย ปิงว่านพยายามระงับการหาวและตอบว่าเอาล่ะฉันจะตรวจสอบในภายหลัง จากนั้นเกิงเล่ยก็ตรวจพบความง่วงนอนของปิงว่านฉันรบกวนการนอนของคุณหรือเปล่ายังไม่ถึงสามทุ่มด้วยซ้ำทำไมคุณถึงนอนเร็วขนาดนี้ คนหนุ่มสาวส่วนใหญ่ในวัยเดียวกันมักจะนอนดึกสำหรับหลายๆคนคืนนี้เริ่มต้นก่อนสามทุ่มดังนั้นเมื่อเกิงเล่ยจบการแสดงแรงกระตุ้นแรกของเขาคือโทรหาปิงว่านเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาไม่คิดว่าเขาอาจจะรบกวนการพักผ่อนของเพื่อนเขา ปิงว่านตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าฉันท้องฉันต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ความซื่อสัตย์ของเขาเกือบจะเกินจริงเขารู้ว่าการเปิดเผยดังกล่าวคงยากที่จะเชื่อดังนั้นเขาจึงแบ่งปันโดยไม่ลังเล เกิงเล่ยระเบิดเสียงหัวเราะและอุทานว่านั่นเป็นข้อแก้ตัวทีเดียว เขาล้อเลียนด้วยความสงสัยอย่างชัดเจนว่าไม่ใช่เพียงว่าสามีของคุณมีกิจวัตรที่เข้มงวดและมีอิทธิพลต่อคุณให้จัดตารางเวลาเข้านอนไวและตื่นเช้าไม่ใช่หรือฉันรู้ว่ามันต้องเป็นเช่นนั้น เห็นได้ชัดว่าเราเป็นคนโสดจะดีกว่านอนดึกเล่นเกมอิจฉาเหรอคุณเสียใจที่แต่งงานเร็วขนาดนี้หรือเปล่า ปิงว่าน อิจฉา เกิงเล่ยคุณเป็นคนไม่มีระเบียบไม่รู้จักความใกล้ชิดของผู้คนใดๆเลย ปิงว่านตะโกนว่าคุณลืมไปหรือเปล่าว่าเขาอยู่ข้างๆฉันเขาได้ยินทุกคำพูดของเรานะรู้ไหม เออโอมีช่วงเวลาแห่งความเงียบงันก่อนที่เกิงเล่ยจะตอบกลับอย่างรวดเร็วว่าปิงว่านนอนพักซะนอนตั้งแต่หัวค่ำตื่นเช้าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดฉันจะพยายามทำตามแบบอย่างของคุณและพัฒนานิสัยที่ดีฉันจะไม่รบกวนการพักผ่อนของคุณอีกต่อไปราตรีสวัสดิ์จากนั้นเขาก็รีบวางสาย หลังจากที่เกิงเล่ยวางสายอย่างรวดเร็วปิงว่านก็หัวเราะเบาๆเมื่อเปิดแอป Lemon Video เพื่อค้นหา The Chef is Here ปิงว่านตั้งข้อสังเกตว่า ทำไมเกิงเล่ยถึงรู้สึกหวาดกลัวกับคุณขนาดนี้นะ ครู่ต่อมาโทรศัพท์ของเขาถูกฟางเย่ยึดไปอย่างรวดเร็ว นอนก่อนเถอะพรุ่งนี้เราจะดูมัน ปิงว่านไม่ได้คัดค้านเมื่อรู้ว่าตอนหนึ่งจะใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงเขาจึงตระหนักว่าเขาไม่สามารถดูให้จบได้ในคราวเดียว เช้าวันรุ่งขึ้นปิงว่านเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์โดยตั้งใจจะดูรายการร่วมกับฟางเย่ทันทีที่เขาเปิดเลมอนวิดีโอซึ่งเป็นแบนเนอร์โปรโมทสำหรับ The Chef is Here เมื่อคลิกที่มัน intro อันสง่างามก็เล่นขึ้นเริ่มต้นด้วยภูมิทัศน์สีขาวบริสุทธิ์หยดน้ำหนึ่งหยดหยดลงบนพื้นผิวน้ำแข็งทันใดนั้นน้ำแข็งอันกว้างใหญ่ก็เริ่มละลายเปลี่ยนหยดน้ำให้กลายเป็นลำธารที่พูดพล่ามซึ่งค่อยๆเพิ่มแรงผลักดัน ขณะเล่นดนตรีอันทรงพลังกล้องก็ติดตามกระแสน้ำที่ละลายกวาดจากธารน้ำแข็งลงสู่นาข้าวเขียวขจีทุ่งข้าวสาลีและสวนผลไม้ก้าวช้าลงเมื่อฉากอันเงียบสงบของธรรมชาติถูกเปิดเผยแต่ในไม่ช้าจังหวะก็ดังขึ้นแสดงให้เห็นภาพตัดต่ออย่างรวดเร็วของพืชที่กำลังเติบโตออกดอกและออกผลโดยมีลูกหมูเติบโตเป็นตัวเต็มวัย ส่วนผสมที่หลากหลายถูกซื้อโดยผู้คนนับไม่ถ้วนถ่ายตั้งแต่เอวลงไป พวกเขารีบกลับบ้านพร้อมถุงที่เต็มไปด้วยอาหารและต่อมาได้เปลี่ยนส่วนผสมเหล่านั้นให้เป็นงานเลี้ยงที่หรูหรา ฉากเปลี่ยนไปและเปลวเพลิงสีแดงพลุ่งพล่านในที่สุดก็แปรเปลี่ยนเป็นตัวอักษรสีแดงขนาดใหญ่ที่อ่านว่าเทพผู้ปรุงอาหารมาถึงแล้วโดยมีหมวกเชฟสีขาวปักอยู่บนตัวละครของพระเจ้า intro ระดับสูงขนาดนั้น น้ำคือแก่นแท้ของทุกชีวิตและการเจริญเติบโตการแนะนำเริ่มต้นด้วยหยดเดียวนำไปสู่การแพร่พันธุ์ของธรรมชาตินำเสนอการเดินทางการเติบโตของส่วนผสมอาหารที่หลากหลายปิดท้ายด้วยการนึ่งอาหารจานอร่อยบนโต๊ะอาหารความรุ่งเรืองอันร้อนแรงในขั้นสุดท้ายนั้นสะดุดตาเป็นพิเศษ ความยิ่งใหญ่ที่ผสมผสานกับความอบอุ่นในชีวิตประจำวันทำให้เกิด intro ที่สร้างสรรค์ขึ้นอย่างยอดเยี่ยม ปิงว่านรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยด้วยท่าทางจับจดของพวกเขาในกองถ่ายและแม้ว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของการบันทึกการแสดงสดบทแนะนำนี้ทำให้เขาตระหนักว่ารายการที่ได้รับการแก้ไขอาจทำให้เขาได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ปิงว่านเปิดใช้งาน stream ความคิดเห็นแต่เนื่องจากตอนนี้ออกมาเพียงช่วงเวลาสั้นๆและไม่ใช่รายการวาไรตี้คนดังจึงไม่ค่อยมีความคิดเห็นมากนัก intro ที่น่าประทับใจ รู้สึกเหมือนกำลังดูสารคดีอาหารชั้นยอด มีงานแสดงอาหารในประเทศน้อยเกินไปสนับสนุนสิ่งนี้ มหากาพย์ดูเหมือนโปรแกรมระดับราชา ส่วนหลักเริ่มต้นด้วยการแพนกล้องเหนือผู้เข้าแข่งขันปิงว่านเห็นหญิงชราสวมแจ็คเก็ตลายดอกไม้ซึ่งเขาเคยสนทนาด้วยกำลังแสดงเทคนิคการบิดผ้าเช็ดหน้าที่มีทักษะของเธอ ปิงว่านอดไม่ได้ที่จะหัวเราะอย่างเต็มที่แม้หลังจากสัมผัสประสบการณ์โดยตรงแล้วการได้เห็นผู้เข้าร่วมที่แปลกประหลาดเหล่านี้ยังคงทำให้เขาหัวเราะเบาๆขณะที่เขาแอบชำเลืองมองปฏิกิริยาของฟางเย่ คิ้วของฟางเย่ขมวดลึกมากขึ้นในขณะที่เขามองดูนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า ผมบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าผมถึงบ้านแล้วปิงว่านหัวเราะเบาๆคุณคิดอย่างไรค่อนข้างแปลกประหลาดใช่ไหม ฟางเย่ตอบว่าฉันคิดว่าคุณพูดเกินจริงปรากฏว่าคุณมองข้ามมันไป ความคิดเห็นเพิ่มเติมเริ่มปรากฏขึ้นและดูเหมือนว่าผู้ชมส่วนใหญ่แบ่งปันความสับสนของฟางเย่โดยที่หน้าจอเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม ราชวงศ์สับสนโดยนิโคลัส ออกจากโหมดเต็มหน้าจอเพื่อตรวจสอบชื่อรายการอีกครั้งนี่มันงานแสดงอาหารจริงๆนะ มีบางอย่างผิดปกติใช่ไหม ออกเพื่อตรวจสอบชื่อรายการ วันนี้ฉันต้องดูว่ารายการนี้มีอะไรบ้าง เย็นนี้ฉันจะไม่ไปเยี่ยมเพื่อนบ้านฉันจะต้องค้นหาให้เจอว่าข้อตกลงของรายการนี้คืออะไร ความคิดเห็นเหล่านี้จากผู้ชมทำให้ปิงว่านหัวเราะอย่างควบคุมไม่ได้ นักบาสเกตบอลดูหล่อมากหวังว่าเขาจะก้าวหน้า ตื่นได้แล้วซิส นี่ไม่ใช่การแสดงเพลงและการเต้นรำ ความคิดเห็นทำให้ฉันตื่นตัวฉันคิดว่าผู้หญิงชุดแดงร้องเพลงได้ค่อนข้างดีและอยากจะโหวตให้เธอ แต่กลับรู้ว่านี่คือรายการทำอาหารโปรแกรมนี้เสพติดอย่างเมามัน แม่ถามว่าฉันดูอะไรอยู่ฉันหัวเราะเหมือนคนงี่เง่าและไม่รู้จะอธิบายอย่างไร ฉันสงสัยว่าคุณกำลังสอดแนมชีวิตของฉันแม่ของฉันก็ถามฉันแบบเดียวกัน ใครรู้บ้างว่าฉันกำลังดูอะไรอยู่ แค่หัวเราะแล้วปล่อยให้มันเป็นไป ตอนแรกฉันคิดว่านี่เป็นการแสดงระดับสูงสุดแต่กลับกลายเป็นรายการหน้าใหม่ ห้าห้าทุบแตงกวาจริงเหรอ การทุบแตงกวาเป็นเทคนิคมีดไม่ใช่หรือ ฉันยอมรับไม่ได้ ทักษะการใช้มีดเหล่านี้จะมีประโยชน์อะไรในเมื่อคุณไม่สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ ปิงว่านรู้สึกขบขันกับความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องในขณะที่ผู้เข้าแข่งขันนำเสนออาหารทีละรายการ ผู้แข่งขันที่รวดเร็วก็เสนออาหารจานแปลกประหลาดมากมายวิธีหนึ่งก็แค่ผสมผักดิบที่กินได้จำนวนหนึ่งกับน้ำสลัด ชิงมะนาวหยิบมะเขือเทศเชอรี่มาหนึ่งลูก รสชาติใช้ได้แต่นี่ไม่เข้าข่ายเป็นอาหารจานหนึ่งฉันไม่เห็นด้วย ถ้าสลัดแตงกวาของหนุ่มอ้วนคนนั้นนับเป็นอาหารจานหนึ่งทำไมไม่สลัดผักล่ะ ในระหว่างการแสดงมีผู้เข้าแข่งขันแต่งตัวเป็นงูขาวปรากฏตัวขึ้นกล้องแพนไปที่กรรมการเพื่อจับภาพการแสดงออกทางสีหน้าของพวกเขา พวกเขาทั้งหมดดูตกตะลึงดูเหมือนไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับผู้เข้าแข่งขันทำอาหารเช่นนี้ ทำไมถึงเลือกชุดนี้มาแสดงล่ะ เซินอยู่ถามงูขาวที่มีหน้าเหมือนงูขาวอย่างกรุณา คุณไม่กังวลว่าแขนเสื้อจะสกปรกขณะทำอาหารเหรอ ไปซูเจิ้นจากตีนเขาชิงเฉิง ผู้เข้าแข่งขันร้องเพลงด้วยรอยยิ้มแล้วพูดว่า ผมอาศัยอยู่ข้างภูเขาชิงเฉิง ผมชื่อไปซูเจิ้น ผมเชื่อว่าผมมีความเชื่อมโยงพิเศษกับงูขาว ดังนั้นผมจึงแต่งตัวชุดนี้วันนี้ท่านผู้ตัดสินที่นับถือวันนี้ผมได้เตรียมการแสดงความสามารถพิเศษไว้ด้วยครับ เซินอยู่หัวเราะอย่างหนักจนก้มลงบนโต๊ะทุบโต๊ะอย่างสนุกสนาน เจียงเซินนั่งอยู่ตรงกลางก็ยิ้มเช่นกัน ไม่จำเป็นต้องแสดงความสามารถแค่เสิร์ฟอาหารก็พอ เอาล่ะ ผู้เข้าแข่งขันพูดด้วยความผิดหวังพร้อมเปิดจานของเขา นี่คือปลาไหลตุ๋น ฮ่าฮ่าฮ่าบางทีงูขาวอาจไม่กระตือรือร้นที่จะสร้างความผูกพันกับคุณก็ได้ครับ ผมคาดหวังว่าซุปงูสู้เจินเจ้าไม่ใจร้ายกับตัวเองมากพอ ใครพูดถึงซุปงูก่อนหน้านี้ถือว่าชั่วร้ายคุณกำลังแนะนำให้เธอทำอาหารเองเหรอ ซุนหมิงแสดงความคิดเห็นอย่างมืออาชีพว่าเค็มเกินไปทั้งเค็มและเหนียวสุกเกินไปฉันไม่เห็นด้วย ต่อจากนั้นก็มีการเสิร์ฟอาหารแปลกๆมากมายและชาวเน็ตก็เริ่มเห็นใจกรรมการ เมื่อเผชิญหน้ากับจานสีดำสนิทที่มีส่วนผสมที่ไม่สามารถระบุได้เจียงเซินปฏิเสธที่จะลิ้มรสมันโดยสิ้นเชิง อาหารควรดึงดูดสายตาจมูกและเพดานปากสิ่งเดียวที่ฉันได้กลิ่นจากจานของคุณคือกลิ่นหอมของไหม้มันไม่น่ารับประทานเลยเป็นการทำอาหารที่สมบูรณ์ของความหายนะฉันจะไม่ได้ลิ้มรสมัน ก่อนที่จะดูรายการนี้ฉันใฝ่ฝันที่จะเป็นนักวิจารณ์อาหาร ฮ่าฮ่าพวกเราทุกคนไม่ใช่เหรอแต่วันนี้ฉันได้เรียนรู้ว่าการเป็นนักชิมไม่ใช่แค่การได้ลิ้มรสความอร่อยเท่านั้น เราจะต้องลิ้มรสอาหารที่มืดมนที่สุดด้วยซ้ำ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันออกไปแล้วไม่เคยรู้เลยว่าการเป็นกรรมการจะยากขนาดนี้ โชคดีที่กรรมการมีทางเลือกที่จะไม่กินทีมผู้ผลิตก็มีหัวใจที่แสนดีนิดหน่อย ฉันค่อนข้างประทับใจกับสุภาพบุรุษสูงอายุที่อยู่ตรงกลางเขาลิ้มรสอาหารทุกจานและดูเหมือนจะมุ่งมั่นกับรีวิวของเขาอย่างแท้จริง สำหรับคนที่อาจไม่รู้สุภาพบุรุษที่อยู่ตรงกลางคือเจียงเซินรองประธานสมาคมเชฟจีนครั้งหนึ่งเขาเคยเสนอราคาสูงเพื่อซื้อสูตรอาหารจีนโบราณชุดหนึ่งที่สูญหายไปในต่างประเทศ จากนั้นจึงบริจาคให้กับพิพิธภัณฑ์เมืองเจียงเขามีส่วนอย่างมากในการอนุรักษ์และส่งเสริมอาหารจีน ฟางเย่ถามว่าทำไมพวกเขายังไม่มาหาคุณเขาตั้งตารอคอยอาหารของปิงว่านอย่างใจจดใจจ่อ ปิงว่านตอบว่าผมได้เตรียมอาหารที่ค่อนข้างซับซ้อนและใช้เวลานานกว่านั้นเล็กน้อยดังนั้นผมจึงยังรออยู่ที่ด้านหลัง ผู้เข้าแข่งขันหลายคนก่อนปิงว่านก็มีชื่อเสียงในหมู่พวกเขาทีมจากหมู่บ้านภูเขาโดดเด่นและปิงว่านรู้สึกว่าพวกเขาจะเป็นการแข่งขันที่รุนแรงสำหรับเขา รายการนี้ถ่ายทำในเมืองเจียงแต่มีผู้เข้าแข่งขันจากทั่วทุกมุมโลก ทีมงานจากภูเขาเตรียมจานก๋วยเตี๋ยวดูเหมือนชามก๋วยเตี๋ยวเนื้อธรรมดาธรรมดาแต่กรรมการทั้งห้าคนก็ไม่สามารถหยุดชมพวกเขาได้ ซุนหมิงแสดงความคิดเห็นว่านี่เป็นอาหารที่น่าพอใจที่สุดที่ฉันเคยกินมาทำได้ดี ซุนหมิงเป็นหัวหน้าพ่อครัวใหญ่ของโรงแรมแห่งหนึ่งเขาเข้มงวดมากเกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพอาหารผู้เข้าแข่งขันหลายคนต้องเผชิญกับคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงแต่คราวนี้เขากลับได้รับคำชมว่าเส้นบะหมี่มีความหนาสม่ำเสมอกันการยืดซ้ำๆจะทำให้ได้เนื้อสัมผัสที่แน่นและเรียบเนียนเวลาทำอาหารใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้ว หากน้อยไปก็จะอ่อนเกินไปหากไม่มีความยืดหยุ่นหากมากกว่านี้ก็จะแข็งเกินไปฉันจะให้บะหมี่พวกนี้เก้าสิบเก้าเต็มหนึ่งร้อยหักข้อเดียวเพื่อให้คุณถ่อมตัว หลังจากชิมแล้วเจียงเซินด้วยรอยยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสสังเกตทั้งสามคนอยู่ครู่หนึ่งรสชาติน่ายกย่องเป็นสูตรบะหมี่เนื้อแบบดั้งเดิมสุดคลาสสิกฉันหวังว่าจะได้เห็นอาหารแปลกใหม่จากพวกคุณทุกคนในรอบต่อไป เมื่อถึงตาของเซินอยู่เธอพูดกับเจียงเซินว่าคุณลองชิมก่อนคำชมอย่างสูงจากกรรมการสามคนแรกทำให้ความคาดหวังของฉันพุ่งสูงขึ้นแต่ฉันอยากเป็นคนสุดท้ายที่ได้ลิ้มรส เจียงเซินกัดแล้วดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นตอนนี้นี่คือสิ่งที่คุณเรียกว่าเป็นอาหารอันโอชะที่ได้รับการอนุมัติ เซินอยู่ลิ้มรสคำเล็กๆในตอนแรกจากนั้นก็อ้างสิทธิ์ในชามทั้งหมดสำหรับตัวเองทันทีเนื่องจากพวกคุณทุกคนได้ลิ้มรสแล้วส่วนที่เหลือของชามนี้เป็นของฉันฉันจะกินมันทั้งบะหมี่และซุปด้วยกัน เมื่อพูดเช่นนี้เธอเริ่มที่จะกลืนบะหมี่อย่างกระตือรือร้น ซุนหมิงหัวเราะนั่นเป็นแผนของคุณชิมเป็นครั้งสุดท้ายพวกเราไม่มีใครเห็นว่ามันกำลังมาคุณเป็นคนฉลาดทีเดียว เซินตัวน้อยของเราน่ารักเกินไปสไปร์ที่เฉียบแหลมจริงๆตอนนี้เนื้อวัวในบะหมี่เนื้อควรมีลักษณะเช่นนี้บะหมี่เนื้อไกลบ้านฉันมีเนื้อแค่สองชิ้นเท่านั้นแถมยังบางจนโปร่งแสงอีกด้วย ห้าห้าห้าถูกต้องเลยเมื่อพูดถึงทักษะการใช้มีดฉันเคารพเฉพาะเชฟที่สามารถแล่เนื้อได้บางมากเท่านั้น อย่างน้อยคุณก็พบเนื้อในบะหมี่เนื้อของคุณที่ขายใกล้บ้านฉันไม่มีเนื้อวัวเลย ไม่มีใครสามารถเข้าใจได้ว่าบะหมี่เนื้อหนึ่งชามจะมีรสชาติที่น่ารับประทานเพียงใด ฉันอยากจะแหย่แก้มอวบอ้วนของเธอ เซินอยู่เป็นคนที่ชอบอาหารอย่างปฏิเสธไม่ได้ เมื่อเห็นเซินวัยเยาว์กำลังอร็ดอร่อยกับอาหารของเธอฉันก็ได้รับแจ้งให้สั่งบะหมี่เนื้อหนึ่งชามผ่านทางบริการจัดส่ง ตรงกันข้ามกับคำวิจารณ์ของกรรมการผู้ชมออนไลน์ดูเหมือนไม่แยแสกับบะหมี่เนื้อ เมื่อไม่สามารถลิ้มรสได้พวกเขาทำได้แต่จินตนาการถึงชามเล็กๆที่คล้ายคลึงกับประสบการณ์ในแต่ละวัน ดังนั้นจึงจำกัดความคาดหวังด้านรสชาติของพวกเขา ความสนใจของพวกเขามุ่งไปที่เซินอยู่มากขึ้นและมอบรางวัลให้เธอสำหรับความน่ารักของเธอ ถึงตาผมแล้วตาของผม ปิงวาดอุทานชี้ไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์และพูดกับฟางเย่เขาคาดหวังผลตอบรับจากชุมชนออนไลน์อย่างใจจดใจจ่อ ฟางเย่ดึงเขาเข้าสู่อ้อมกอดที่ปลอบโยนและพึมพำว่าฉันเห็นแล้ว ในระหว่างการแสดงปิงว่านเข้าหากรรมการพร้อมถือจานของเขาการนำเสนอที่พิถีพิถันทำให้กรรมการประทับใจอย่างเห็นได้ชัดขณะที่ความคิดเห็นของผู้ชมล้นหลามด้วยความชื่นชม ความเชี่ยวชาญเช่นนี้ ว้าวนี่มันโดดเด่น แชมป์ตัวจริงกำลังสร้างแล้ว หนุ่มหล่ออะไรขนาดนั้น ในที่สุดผู้แข่งขันระดับสูงก็ปรากฏตัวขึ้น ในที่สุดก็ได้จานที่โดนใจจริงๆฉันเชื่อว่ามันอร่อยโดยไม่ต้องชิมเลย ฉันค่อนข้างสงสัยเล็กน้อยพ่อครัวดูเหมือนเด็กเกินไปแวววาวและไม่มีอะไรสำคัญเมื่อมองแวบแรก ข้อตกลงคืออะไรการเป็นคนมีเสน่ห์ตอนนี้ถือเป็นอาชญากรรมหรือเปล่า เป็นการนำเสนอที่น่าพึงพอใจทางสายตา ฉันไม่เคยเจออาหารจานนี้มาก่อนซุนหมิงตั้งข้อสังเกตนี่เป็นผลงานดั้งเดิมเหรอ แท้จริงแล้วปิงว่านตอบว่าผมตั้งชื่อมันว่าเสียงร้องของฟีนิกซ์บนยอดเขาชี่ครับ เจียงอยู่ปรบมือและหัวเราะเบาๆช่างเป็นชื่อที่ยอดเยี่ยมจริงๆในฐานะนักชิมมีรสนิยมที่เฉียบแหลมเธอสัมผัสได้ถึงความสุขที่ซ่อนอยู่ภายในนกพิราบทันทีเธอใช้มีดเฉือนนกออกและชิมเนื้อส่วนหนึ่งพร้อมกับไส้ของมัน หนังของนกพิราบนั้นกรอบอย่างประณีตในขณะที่เนื้อในก็ชุ่มฉ่ำไส้ในนั้นมีความละเอียดอ่อนที่ไม่มีใครเทียบได้และเข้ากันได้อย่างไม่มีที่ติกับเนื้อน่ายกย่องจริงๆซุนหมิงชื่นชอบการจัดจานของปิงว่านเป็นพิเศษจึงถามหลังจากสุ่มตัวอย่างว่าคุณจะพิจารณาร่วมงานกับโรงแรมของเราในตำแหน่งเชฟใหญ่หรือไม่ ปิงว่านหัวเราะเบาๆขอบคุณสำหรับคำชมแต่ตอนนี้ผมมีความกระตือรือร้นมากขึ้นที่จะได้รับตำแหน่งมาสเตอร์เชฟครับ หลังจากชิมแล้วเจียงเซินกล่าวว่าเสียงร้องของนกฟีนิกซ์บนยอดเขาชี่ย้อนกลับไปถึงยุคที่เจริญรุ่งเรืองของราชวงศ์จูตำนานเล่าว่านกฟีนิกซ์ร้องเพลงบนยอดเขาก่อนที่จะขึ้นไปซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของลางดีและความเจริญรุ่งเรืองซึ่งเชื่อกันว่าถูกชักจูงโดยการปกครองอันดีงามของราชาอาหารของคุณกระตุ้นให้เกิดลางของความโชคดี บางทีอาจสื่อถึงการก้าวขึ้นมาเป็นมาสเตอร์เชฟคนต่อไป เซินอยู่ล้อเลียนอย่างสนุกสนานนั่นเป็นรีวิวบางส่วนจากอาจารย์เจียงเขาสวมมงกุฎให้คุณเป็นมาสเตอร์เชฟ ชื่อที่เท่มากเสียงร้องของฟีนิกซ์บนยอดเขา ฉันอยากทานเนื้อฉันเกือบจะได้กลิ่นหอมของมันแล้ว ฟังกรรมการแล้วน้ำลายไหลที่นี่ ฉันเสียใจที่ไม่สามารถลิ้มรสมันได้ ใครบอกว่าเขามีสไตล์และไม่มีแก่นสารโดยพื้นฐานแล้วอาจารย์เจียงสงวนตำแหน่งไว้ให้เขา ฉันอยากแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ทั้งหล่อทั้งเป็นเชฟ ฉันขอแตกต่างฉันอยากแต่งงานกับเขา อาฉันหวังว่าฉันจะรู้ว่ามันรสชาติเป็นอย่างไร ในที่สุดก็รู้สึกเหมือนเป็นการแสดงอาหารรสเลิศ เมื่อได้ลิ้มรสอาหารจานนี้แล้วเซินอยู่ก็ยืนขึ้นอย่างมากมาสรุปกันดีกว่าจบตอนนี้ตอนนี้ดังที่อาจารย์เจียงกล่าวไว้ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบเพิ่มเติมไม่มีตอนต่อไปเราพบมาสเตอร์เชฟของเราแล้ว เจียงเซินรั้งเขาไว้ผลักเขาให้นั่งลงฉันเป็นผู้อุปถัมภ์คำพูดของฉันมีน้ำหนักมาก เซินอยู่โค้งคำนับอย่างสนุกสนานโอ้ผู้มีพระคุณผู้ใจดีฉันขอโทษ หลังจากการล้อเล่นกันอย่างสนุกสนานของทั้งคู่ก็หันมาพูดอย่างจริงจังว่า อาหารจานนี้ดูสวยงามมากและกลิ่นหอมของมันก็ฟุ้งทันทีที่คุณเดินผ่านประตูนั้นปลุกเร้าความปรารถนาด้านอาหารของฉันทั้งหมดฉันหวังว่ามันจะคงอยู่ตามที่สัญญาไว้ เขาลองชิมชิ้นจากขานกพิราบและชิมไส้เขาเหน็บว่าหลังจากบะหมี่เนื้อแล้วฉันก็อยากกินนกพิราบย่างสักจาน เซินอยู่ถามทันทีว่าฉันขอกัดหน่อยได้ไหมแค่อันเดียว ดูสายตาอ้อนวอนนั่นสิใครแบ่งครึ่งให้เธอไม่ได้เหรอ อย่าร้องให้นะที่รักแม่จะเอาเนื้อมาให้สปอนเซอร์มีหัวใจคุณกำลังขโมยในส่วนของเธอ ฉันต้องการรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับเชฟคนนี้ภายในสามนาที ฉันจำผู้ชายคนนี้ได้เขาเป็นเจ้าของร้านอาหาร ทำไมต้องหยุดกลางคันร้านอาหารชื่ออะไรความสงสัยกำลังฆ่าฉัน ร้านอาหารอมตะร้านอาหารนี้มีชื่อว่างานฉลองของผู้เป็นอมตะ เอาล่ะเจ้าของสุดหล่อของงานฉลองอมตะฉันทานอาหารที่นั่นแล้วอาหารอร่อยมาก นั่นเพื่อนร่วมชั้นมหาวิทยาลัยของฉันไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เขาออกทีวีแล้ว ส่งที่อยู่มาให้ฉันแล้วไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแน่นอน นี่มหาวิทยาลัยเกรดเอนี่ ฉันจะไปมหาวิทยาลัยนี้เพื่อมีโอกาสพบกับผู้ชายคนนั้น เลิกคิดที่จะเผชิญหน้ากันรุ่นพี่คนนั้นอยู่ปีสี่ในช่วงภาคเรียนสุดท้ายทุกคนออกไปฝึกงานและไม่ได้อยู่ในมหาวิทยาลัยแล้ว ฉันอยากเดทกับผู้ชายคนนั้น ฉันก็เหมือนกันฉันกินได้เป็นตัน ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องกินฉันก็สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้เช่นกัน เมื่อกี้ไม่มีใครสังเกตเห็นรอยยิ้มจากความงามนั้นเลยเหรอดวงตาของเขาที่เชิดขึ้นนั้นเย้ายวนมาก ฉันย้อนกลับไปดูรอยยิ้มนั้นห้าครั้งแล้วมันชนะใจฉันโดยสิ้นเชิง อ่าฉันชอบดวงตาฟีนิกซ์ที่มองเห็นความงามนั้นฉันอยากแต่งงานกับเขาและพาเขากลับบ้าน เฮ้สุดหล่อโสดไหมดูฉันสิฉันว่างอยู่นะ ข้อความของผู้ชมหลั่งไหลคอมเมนต์ ในระหว่างนั้นฟางเย่มองหน้าปิงว่านอย่างตั้งใจแล้วพูดว่าคุณโสดหรือเปล่า จบตอนที่สี่สิบเก้า